สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณอยู่ในช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีนะคะ ในการดูดวง การงานการเงินความรักนะคะ ดวงทั่วไปประจำเดือนกันยายนนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ก็จะเป็นคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ถึง สิบห้า นะคะ ธันวาคม ค่ะ แล้วคนที่นะคะ รู้ว่าลัคนาเราอยู่สถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะ ก็สามารถที่จะดู คลิปนี้ควบคู่กันไปด้วยได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าเกิดลัคนาอะไรนะคะ สามารถที่จะ ลงที่ตรงคอมเมนต์นะคะว่าคุณเกิดวันเดือนปี เวลาตกฟากนะคะ กี่โมง เวลาตกฟากนี่คือสำคัญนะคะ เพราะว่าเราจำเป็นนะคะที่จะต้องหาลัคนานะคะ ตามแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งจะต้องใช้เวลาตกฟากด้วยนะคะ เพราะนั้นใครที่ถามอาจารย์มาแล้วอาจารย์ถามกลับไปว่าเวลาเกิดนะคะ คือช่วงกี่โมงนะคะ ตรงนี้สำคัญนะคะ ก็ทางที่ดีช่วยตอบกลับมาด้วยนะคะ ว่าเวลาที่เราตกฟากคือเวลาเท่าไหร่นะคะ เศษของเวลาก็สำคัญหมดเลยนะคะ ทีนี้อาจารย์นะคะ อยากจะขอ พลังงานจากไพ่นะคะ สัก สามใบนะคะ เปิดดูคู่กันเลยนะคะ ว่าเดือนนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีพลังงานอะไรนะคะ หรือคำแนะนำอะไรจากไพ่ออราเคิลบ้างนะคะ อืม พลังงานออกมาถือว่าดีเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าในช่วง เดือนกันยายนนะคะ ชาวราศีพิจิก อือหือ เปิดมาเป็นหกไม้เท้านะคะ เจ้าชะตานะคะ ชาวราศีพิจิกตอนนี้เนี่ย เริ่มมีความสำเร็จอะไรขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ คุณไปทำอะไรลงทุนอะไรเนี่ยกำลังเห็นถึงความสำเร็จนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึก อืม เหมือนดีใจอะนะคะ หลังจากที่อาจจะทำอะไรแล้วแบบ ล้มลุกคลุกคลานมามากนะคะ แต่ว่าผลจากการที่คุณทำนะคะ แล้วก็ช่วงหลังนะคะ ดาวย้ายหลายดวงด้วยนะคะ ราศีพิจิกครึ่งปีหลังนี้ดวงดีแล้วนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าอาจารย์ณรีนะคะ ก็จะดูแบบตะวันตกแล้วก็ตามโหราศาสตร์ไทยด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ในประเทศไทยนะคะ ดูแบบโหราศาสตร์ไทยก็จะมีความแม่นตรงนะคะ ค่ะ อืม เป็นไพ่ที่เปิดมาแล้วดีงามจริงๆนะคะ สำหรับหกไม้เท้านะคะ เป็นไพ่แห่งชัยชนะนะคะ เอ่อ ในเรื่องการงานธุรกิจนะคะ เห็นผลชัดเจนนะคะว่ามีรูทางสดใสนะคะ หรือว่าประสบความสำเร็จมาแล้วในระดับหนึ่งนะคะ ที่คุณพึงพอใจทีเดียวนะคะ ในนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ อาจจะรอผลสอบผลอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ได้ผลที่น่ายินดีออกมาเลยนะคะ ตรงนี้ ในส่วนของการเงิน อื้อหือ การเงินของชาวชาวราศีพิจิกนะคะ เริ่มเหมือนจะกลับมามีความมั่นคงแล้วนะคะ อืม อาจารย์ขอดูในส่วนของตำแหน่งอื่นด้วยนะคะ คุณได้เงินหลายตำแหน่งเลยนะคะ หรือธุรกิจที่คุณทำกับคู่ครองอะนะคะ หรือหุ้นส่วนอะ มัน มันเริ่มไปได้ดีอะ มันมีลู่ทาง มันได้เงินมานะคะ เหรียญมาเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็น เอ่อ เด็กถือเหรียญนะคะ เพราะนั้นเป็นการเริ่มต้นที่ ที่ดีนะคะ มีทั้งหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็มีทั้งเด็กถือเหรียญนะคะ ที่เข้ามานะคะ การเงินของคุณเนี่ยกำลังเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องแบบเหมือนเก็บไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจารย์มองเห็นนะคะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีสิบดาบเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันก็เกิดในตำแหน่งของการงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ ปัญหาอุปสรรคนะคะ หรือใครที่เซ็นสัญญาอะไรกับใครนะคะ ระวังนะคะ ในเรื่องของสัญญาหรืออะไรที่อาจจะทำให้เราเนี่ยถูก เอ่อ ถูกหลอกถูกโกงนะคะ ตรงนี้แล้วก็เสียเงินหรือว่าเป็นคดีขึ้นมาได้นะคะ ตรงนี้ชาวพิจิกนะคะ อย่าเพิ่ง เอ่อ เขาเรียกว่าลำพองใจกับชัยชนะของเรานะคะ ต้องระวังเอาไว้นะคะ ในเรื่องตรงนี้ให้มากๆเลยนะคะ อืม มีไพ่ เอ่อ ในเรื่องของเวรกรรม ในเรื่องของโชคชะตาเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น อืม มันอาจจะมีวิบากกรรมอะไรบางอย่างนะคะ ที่เหมือนกับว่าจะตามเรามาตรงนี้นะคะ แต่ว่ามีไพ่ ไพ่ของพระสังฆราชขึ้นนะคะ ในบทสรุป เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า เอ่อ ตรงนี้นะคะ มันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเหมือนเวรกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยได้ชดใช้กรรมนะคะ แล้วชีวิตของเราเนี่ยจะพบกับความสงบสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกลัวนะคะ ถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรร้ายๆนะคะ ขอให้ตั้งมั่นในศีลนะคะ ตั้งมั่นในคุณธรรมความดีงามนะคะ แล้วค่อยๆแก้ไขปัญหานะคะ ให้มันลุล่วงไปนะคะ มีดาบขึ้นมานะคะ แปดดาบนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับอุปสรรค เรื่องงานเรื่องอะไรนะคะที่มันเข้ามานะคะ หรืออาจารย์มองว่ามันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วย นะคะ ตรงนี้ต้องระวังมีไพ่เดทขึ้นด้วยนะคะ อืม ใครที่มีญาติผู้ใหญ่ที่ที่กำลังเจ็บป่วยนะคะ นอนอยู่ในโรงพยาบาลตรงนี้ต้องระวังนะคะ ต้องดูแลท่านให้ดีๆนิดนึงนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะเอ่อเจ็บป่วยด้วยตนเอง แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่สูญเสียญาติผู้ใหญ่ที่คุณรักไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะ อืม แต่อาจารย์มองว่าความสามารถของคุณนะคะ ในช่วงเดือนกันยานะคะ เมจิกเชียนมันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณเนี่ยชาวราศีพิจิกนะคะ หรือลัคนาพิจิกเนี่ย เป็นคนที่เป็นผู้นำครอบครัวอยู่นะคะ อาจารย์จะคิดว่านะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะสามารถ นำพาตัวคุณนะคะ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะ เพราะนั้นสิ่งดีๆในเดือนกันยายนเนี่ยมันเข้ามาทั้งเรื่องงานเงินนะคะ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันก็มีเข้ามาด้วยนะคะ เพราะนั้นต้องใช้ความสามารถความเข้มแข็งนะคะ กำลังใจในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะคะ ตรงนี้ถ้าใครที่เป็นคนที่เป็นผู้นำครอบครัวนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะต้องแก้ปัญหาหลายอย่างที่เข้ามาในช่วงนี้ได้แน่นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ที่ดีขึ้นมา นั่นคือไพ่ของ The World นะคะ เอ่อ ถ้าสมมติว่าคุณ เอ่อ ถูกแย่งงานนะคะ คุณถูกแย่งงานไปนะคะ จากไพ่ของเจ้าสิบดาบตัวเนี้ย ถูก อาจจะถูกทรยศหักหลังนะคะ อืม ต้องเจอกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมน่ะนะคะ แต่ไพ่ The World ขึ้นมานะคะ แล้วขึ้นมาในตำแหน่งที่เป็นของการติดต่อการงานธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะนั้นอย่าไปกลัวนะคะ ถ้าเกิดโดนแย่งไปนะคะ ให้เรานะคะ เตรียมนะคะ นำเสนองานให้กับลูกค้ารายใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารของคุณเนี่ย ในเดือนกันยานี้ มีโอกาสลู่ทางที่ดีงามที่สดใสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ หรือใครที่กำลังทำเกี่ยวกับพวกขายออนไลน์นะคะ หรือธุรกิจอะไรที่ติดต่อกับต่างประเทศตรงนี้นะคะ เดือนนี้จะ มีการติดต่อที่เขาเรียกว่า เอ่อ เหมือนติดต่อกันได้แล้วแบบสำเร็จตกลงกันได้ง่ายๆอะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ดวงคุณดีมากนะคะ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศตรงนี้นะคะ หรือใครที่อยากไปศึกษาต่อนะคะ นักเรียนนิสิตนะคะ ในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสขอทุนนะคะ ก็น่าจะมีข่าวดีเข้ามาแล้วนะคะ ต้องลองนะคะ ที่จะเอ่อหาโอกาสดีๆให้กับตนเองนะคะ อืม สุขภาพนะคะ ต้องระวังนะคะ มันมีไพ่หลายตัวนะคะ ชาวพิจิกอาจจะโหมงานหนักหรือเปล่า นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนะคะ หลอดเลือดหัวใจนะคะ หัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ ความดันอะไรต่างๆนะคะ มีความเครียดนะคะ ความรักก็ต้องระวังนะคะ ระวังจะเจอกับ เอ่อ รักซ้อนนะคะ ตรงนี้บางทีแบบเขาเข้ามาแล้วก็จริงๆเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อืม คนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะแบบดูดีมากๆก็ได้นะคะ บางทีเราอาจจะแบบว่า เอ่อ เหมือนไม่เฉลียวใจนะคะ ว่าเขาอาจจะแบบว่ามีครอบครัวหรือมีพันธะอะไรอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ต้องดูให้ดีนะคะ เอ่อ ในส่วนของ อืม การติดต่อกับต่างประเทศนะคะ ได้ ราชินีถือถ้วย อืม อาจารย์มองว่าใครที่ทำออนไลน์นะคะ ใครที่ทำออนไลน์เนี่ย ทั้ง The World ทั้งราชินีถือถ้วยเลยนะคะ มันขึ้นมาตรงเนี้ย งานกำลังจะเป็นไปแบบด้วยดีนะคะ กำลังมีความก้าวหน้าเติบโตในเรื่องของงานออนไลน์ หรือใครเป็นยูทูบเบอร์นะคะ จะมีคนที่แบบเหมือนแบบมาติดตามเราเยอะขึ้นนะคะ เป็น The World เลยนะคะ มีชื่อเสียงแบบโด่งดังมากขึ้นนะคะ หรือธุรกิจอะไรที่ติดต่อกับต่างประเทศเนี่ย เดือนนี้ชาวพิจิกทำแล้ว ทำแล้วรุ่งอ่ะ ทำแล้วขึ้นนะคะ บางคนราศีอื่นทำแล้วไม่ขึ้น แต่ว่าพอชาวราศีพิจิกมาจับแล้วมันขึ้นนะคะ เพราะนั้นบางทีเราอาจจะเห็นว่า เอ้ย งาน งานตรงนี้ค้าขายออนไลน์ ขายของอะไร หรือธุรกิจกับต่างประเทศเนี่ย คนอื่นเขาทำแล้วเขาไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะ เราจะเสี่ยงเหรอ แต่ปรากฏว่าชาวราศีพิจิกน่าจะทำได้ดีนะคะ ในเดือนกันยานะคะ เพราะนั้นลองจับงานตรงนี้ดูนะ นะคะ แล้วก็ระวังสุขภาพด้วยนะคะ อย่าโหมงานหนักนะคะ ปัญหาสายตานะคะ ปัญหาความเครียดอะไรต่างๆนะคะ การปวดหลังนะคะ นั่งนานๆนะคะ ระวังนะคะ เรื่องของหลังล่างอะไรต่างๆนะคะ ในเรื่องของ ครอบครัวนะคะ อาจารย์เตือนไปแล้วเนาะ เรื่องระวังการสูญเสียนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมาถึงในเรื่องของ อืม น่าจะเป็นความรักใช่ไหมคะ ความรักนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ อาจารย์มองว่าคู่เนี่ยช่วยกันนะคะ ทำมาหากินนะคะ เก็บเงินนะคะ ช่วงนี้เนี่ยขยันขันแข็งกันทั้งสองคนเลยนะคะ แต่ใครที่โสดนะคะ ต้องระวังคนที่เข้ามานิดนึงนะคะ เขาอาจจะดูดีแต่เขาอาจจะแบบเหมือนมีคู่แล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเจอกับรักซ้อนนะคะ บางทีเขาเข้ามาแล้วแบบเหมือนตรงกับแบบที่เราต้องการนะคะ ฉะนั้นแบบเป็นสเปคที่ใช่ เป็นแบบคนที่เราแบบรอคอยนะคะ แต่ว่าต้องดูดีๆนะคะ อืม ในส่วนของ อืม มีไพ่ของราชินีถือไม้เท้าขึ้นด้วยนะคะ อยู่ในตำแหน่งของโชคลาภเลยนะคะ เดือนที่แล้วชาวราศีพิจิกก็มีโชคลาภนะคะ เดือนนี้น่าจะยังมีโชคลาภอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่แบบมันเสียไปมันโชคร้ายนะคะ บางทีเนี่ยมันเหมือนเป็น เป็นทุกขลาภอะ <laughs> ชาวราศีพิจิกเดือนนี้อาจารย์อาจารย์ณรีต้องทายอย่างนั้น เพราะว่ามันมีไพ่ที่มันมันขึ้นมาเป็นไพ่เสียติดกันกับไพ่ดีเลยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่แบบ อืมอาจจะเหมือนเป็นทุกขลาภก็ได้ อาจจะแบบว่า โดนถูกหลอกถูกโกงนะคะ แต่ก็มีโชคลาภในทางอื่น มีโชคลาภในทางการงาน มีโชคลาภในการถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่หรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็เสี่ยงโชคไว้ด้วยนะคะ เพราะนั้นดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนกันยายนนะคะ มันไม่ถึงกับว่า ดีมาก แต่มันก็ไม่ถึงกับว่าร้ายอะไรนะคะ เพราะนั้นดีมากกว่าเสียนะคะ อาจารย์รู้สึกนะคะ แล้วก็ไพ่ที่จบมานะคะ มันเป็นไพ่ที่ เหมือนกับว่าพอแบบเราเข้าใจนะคะ เรื่องของเวรกรรมนะคะ บางทีแบบเราอาจจะรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกจะมีเซนส์นะคะ เจ้ากรรมนายเวรอาจจะแบบเหมือนมา อืมตามแบบว่า <laughs> จองเวรเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเราจะเข้าใจอ่ะ เราจะมีวิธีนะคะที่จะไป ถือศีลนั่งสมาธินะคะ ไปอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย สงบสุขมากขึ้นนะคะ ทำให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอาจจะเห็นใจแล้วก็คล้ายๆว่าลดการความแค้นนะคะ ลดการจองเวรต่อกัน นะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีเวลานะคะ อาจจะเข้าไปนั่งสมาธินะคะ ไปทำบุญนะคะ ไปถือศีลนะคะ หรือถ้าไม่มีเวลาทำยังไงได้บ้าง ถือศีลห้าก็ได้นะคะ ละเว้นการกินเนื้อสัตว์ นะคะเพื่ออุทิศส่วนกุศลทั้งหมดนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะ อะไรที่เราตั้งใจทำให้เขานะคะ เขาจะรับรู้มากๆนะคะ ไม่ใช่แค่การเอ่อเอาเงินไปหยอดตู้ เอาเงินไปบริจาคอย่างเดียวนะคะ บางทีการที่เราเนี่ยตั้งใจที่จะงดเนื้อสัตว์ เช่น ห้าวัน เจ็ดวันนะคะ ตรงนี้เจ้ากรรมนายเวรเราน่าจะรับรู้ได้ดีนะคะ แล้วก็อาจจะช่วยผ่อนคลายนะคะ ความแค้นอะไรที่เราไปทำวิบากกรรมกับเขาไว้ในชาติที่แล้วนะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าในไพ่ Oracle นะคะ เขาแนะนำอะไรให้เราบ้างนะคะ Parental Care นะคะ ตรงนี้อาจจะตรงกับที่อาจารย์ณรีเตือนนะคะ ว่าในส่วนของการดูแลญาติผู้ใหญ่นะคะ พ่อแม่นะคะ เอ่อ คนที่เจ็บป่วยในครอบครัวของเรานะคะ ตรงนี้ต้องระวัง แล้วก็อีกในหนึ่งนะคะ ชาวราศีพิจิกที่เป็นพ่อแม่นะคะ ตรงนี้ก็ต้องให้ความห่วงใยกับบุตรหลานกับลูกๆของเราด้วยนะคะ ดูแลในที่ดีก็ดูแลในแง่จิตใจด้วยนะคะ กอดเขานิดนึงนะคะ แสดงความรักความห่วงใยเขานิดนึงนะคะ บางทีเจ้าเด็กดื้อๆเนี่ยก็เพราะว่าเขาอยากได้ความรักความอบอุ่นจากเรานะคะ แค่กอดเขานะคะ ความดื้อความรั้นนะคะ ความแบบว่าเฮี้ยวๆของเขาเนี่ยก็จะลดลงไปเยอะเลยนะคะ อืม memories นะคะ ถ้าสมมติว่านะคะมันมีความสูญเสียเกิดขึ้นกับเราจริงๆนะคะ ขอให้เราจดจำนะคะ ความรู้สึกที่เรามีนะคะกับ คนคนนั้นนะคะที่เป็นคนสำคัญในชีวิตของเราไว้นะคะ แล้วก็ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ อันนี้อาจารย์ณรีทายเผื่อไว้เพราะว่าไพ่เนี่ยออกมาอย่างนั้นนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่า <laughs> ชาวราศีพิจิกที่มีใครที่ญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยในครอบครัวเนี่ยจะสูญเสียเสมอไปนะคะ เพราะว่าดวงของบางคนเนี่ยอันนี้เป็นการทายดวงโดยรวมนะคะ ดวงของบางคนก็อาจจะดีนะคะ ก็ไม่ได้มีการสูญเสียเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้ motivation นะคะ เป็นไพ่ที่น่ารักมากนะคะ ในชุด Butterfly นะคะ สร้างแรงจูงใจในชีวิตให้กับตัวเองนะคะ บางทีเราเจอความทุกข์นะคะ เรารู้สึกว่า โอ๊ย หนทางมันมืดมนจังเลยอะนะคะ เจอแปดดาบขึ้นมา ทำไมอยู่ดีแบบ เรากำลังกำลังนึกว่าอะไรเนี่ยกำลังไปได้ดีนะคะ แต่อยู่ดีมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะ เหมือนเราถูกจับมัดเลยนะคะ เหมือน เรามองไม่เห็นปัญหา นะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยสร้างแรงจูงใจในทางบวกให้กับตัวเองนะคะ ไพ่ Oracle นะคะ ไพ่คำแนะนำตรงนี้บอกกับเรานะคะว่าไม่ว่าชีวิตของเราจะเจอปัญหาเจออุปสรรคยังไงนะคะ เราก็ต้องไปต่อนะคะ เราจะหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้นะคะ เราต้องมีกำลังใจเป้าหมายของเราที่เราเคยฝันไว้นะคะ อย่าล้มเลิกมันง่ายๆนะคะ เราต้องไปให้ถึงให้ได้นะคะ ชัยชนะของคุณนะคะ รอคนอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าตรงนี้อาจจะผ่านกับอุปสรรคอะไรมากมายนะคะ แต่อาจารย์เชื่อว่า ชัยชนะความสำเร็จนะคะ มาพร้อมกับชื่อเสียงนะคะ มาพร้อมกับเงินทองนะคะ แล้ว มาพร้อมกับความสมบูรณ์แบบนะคะ ความสมบูรณ์พร้อมในชีวิตนะคะ เป็น The World เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ สร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ ดวงของเรานะคะ ก็เป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ ไพ่เดทนะคะ ไพ่ประจำราศีพิจิกของเรานะคะ ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เพราะนั้นมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะ แต่ขอให้นึกไว้เสมอว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ จะนำมานะคะ ซึ่งสิ่งที่ดีกว่า นะคะ ต้องอาศัยนะคะ ความสามารถของเรานะคะ เป็นเมจิกเชียนนะคะ พลิกแพลงแก้ปัญหาต่างๆนะคะ แล้วคุณจะพบทางออกที่ดีกว่านะคะ หรือเจอลู่ทางอะไรใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ จนคุณต้องกลับมาขอบคุณคนที่มาหลอกลวงคนที่มาทำร้ายคุณกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคุณไม่ทำร้ายฉันในวันนั้น ฉันคงไม่ได้ดิบได้ดีประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในวันนี้นะคะ อะไรแบบนั้นเลยนะคะ อ่ะ สำหรับดวงความรักนะคะคนโสดต้องระวังนะคะ ในเรื่องของรักซ้อนนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ เอ่ เดี๋ยวยังไงเนี่ยอาจารย์จะดูดวงความรักให้ต่างหากอีกทีนึงนะคะสำหรับดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะคะก็ช่วยติดตามด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกมากๆนะคะที่ติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะแล้วถ้าใครอยากรู้ลัคนานะคะก็สามารถที่จะใส่วันเดือนปีเกิดนะคะแล้วก็เวลาตกฟากเวลาเกิดนะคะในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะแล้วพออาจารย์ณรีบอกลัคนาไปแล้วนะคะคุณสามารถที่จะดูนะคะว่าคุณเกิดในช่วงวันที่นี้คือราศีพิจิกแต่ลัคนาของคุณอาจจะไปสถิตในราศีตุลราศีกันราศีเมษหรืออะไรก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะดูควบคู่กันไปได้นะคะสำหรับอาจารย์ณรีนะคะถ้าเราดูลัคนานะคะน่าจะมีความแม่นยำนะคะ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าเราดูราศีนะคะอาจจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูดวงทั่วไปแบบนี้นะคะสามารถที่จะดูทั้งลัคนาและราศีประกอบกันไปได้นะคะค่ะก็ใครที่ ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะคะก็เดี๋ยวอาจารย์ณรีนะคะก็จะช่วยดูให้นะคะก็ทิ้งข้อความไว้ในคอมเมนต์นะคะหรือใครที่ดูแลสงสัยอะไรตรงไหนนะคะก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันมาบ้างนะคะอาจารย์ก็จะพัฒนาปรับปรุงนะคะรูปแบบในการทำนายตรงนี้ต่อไปนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีค่ะ